บักเก้าที่มาบังนี่ ถ้ามันมาได้ก็คือแค่เก้าศูนย์ตัวเก่าน่ะ
อื
สับนั้น
ม
อืมอย่าบอกคนอื่น อันนี้พูดให้ฟังนะ
จะบอกผู้อื่นบ่ปู่
ห่วยบอกเวิร์ดเนี่ยปู
อย่าเฝ้าไปเสนอผู้นั้นผู้นี้เน่นี่ไปเสนอเขาดี
เสนอ
แปดคนแปดกลุ่มเนี่ย ในคณะในแปดคน
อืม
มันแท้อยู่
มันแท้จังไดล่ะปู่
มันแท้อยู่มันแท้ในปู
แท้แล้วแท้ก็อยู่แล้ว
อยู่ทางใดล่ะบัดนี้
แปดอยู่เลย
มันอยู่อันใดบัดมันอยู่
ก็มันจะอยู่อย่างที่ว่าเนี่ยแปด ศูนย์ สาม
หือ
บักมันอยู่ในแปดศูนย์สามนี่
อืม
บักเก้าที่มาบังนี่ ถ้ามันมาได้ก็คือแค่เก้าศูนย์ตัวเก่าน่ะ
อื
สับนั้น
ม
อืมอย่าบอกคนอื่น อันนี้พูดให้ฟังนะ
จะบอกผู้อื่นบ่ปู่
ห่วยบอกเวิร์ดเนี่ยปู
อย่าเฝ้าไปเสนอผู้นั้นผู้นี้เน่นี่ไปเสนอเขาดี
เสนอ
อย่าไปเสนอ
แปด
พยายามเขียนแขนในหัวได้ปูเอาเขียนแขนในหัวดิน
อ่า เขียนดีๆเนี่ยแปด
แปด
เอองั้นนะศูนย์ปากกาก็ได้ไป สามนี่ ซ้ำนี่จบข่าวเลย
กาบ่ออก
แปดคน จะไปเอาใส่อีก
จะปากแห้งบ่ปู่ติน่ะ
แต่ว่ามีสามคนนักเลงนั่น
อืม
มันถ้ามันได้ศูนย์มา งานนี่มันแตก
อืม
มันมันสิศูนย์บ่ล่ะปูนี่
ศูนย์ดิ
มันศูนย์อยู่ปูสามคน
อืมศูนย์
ว่าจะเอาเขียนแขนจังงวดนั่นล่ะปูเอ
เดี๋ยว ยังว่ามันจะมา
้ยแจกจังงวดนั่นล่ะ
มันมี
มันบ่คันได้ถือเที่ย
หมู่ของปู่มีแปดคนแปดคนบ่ฟังเนาะ
ครับผม
ครับ
แต่บักสามคนเนาะมันนักเลง
ครับ
อ
ถูกืบ่
ม
ครับ
เว้าอย่างนี้สองรอบนู่น
ครับ
แล้วถ้าบักสามคนได้ศูนย์มาแล้วมันจะแตก
อืม
แตกอย่างบ้านเราอ่ะคนจะตีมันเลยแตก มันบอกไหมมันแตก ชุมนั้นโละทิ้งหมด
หืม
ชุมนั้นโละทิ้งหมด
อืม
เอาไม่บ่ปู่ตัวเดียวแล้วบาดเมื่อเก้อ
อืม เอาโค้งโยงมาเลย
เมื่อเจ้อไม่หันบ่ปู่
อืม
อืมบ่แม่นแล้ว
อืม
เอาไปให้ปู่มึงดูบาดนี่เอาไปให้ไปให้ปู่มึงดูจังซี่บ่ปู่
อืม
ถ้าเก้ามันจะมาก็คือ
เก้าศูนย์อย่างเก่า
อ
อืม
โอ้ได้สองตัวล่างครับ
ืม
อืม
อืม
มันบอกน้ำแฝงหมดอืม
อืม
บักสามสิบก็สามสิบอยู่นี่นะเห็นบ่นี่
ครับผม
บักกล้วยก็มาในสามสิบนั่นนะอ่า
อืม อืม
ได้สำนัก
เป็นแต่ได้เฮ่บ่ล่ะปู
เอาไปให้ปู่ดู เอาเดี๋ยวปู่ไปเดี๋ยวพ่อไปเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยว
มันหลายแท้ บ่ทันใจเว้ยนี่
มาท่าน นี่ยังไง
นี่ บ่ต้องกลับอย่างนี้เด้อ
ฮะ
กลับบ่ปู่
บ่ต้องกลับอย่างนี้เอาอย่างนี้เด้อ
โอ
บ่มีก้ลับเนาะปู่
อืม
อืม ไม่ต้องกลับ
อืม
เอาตรงๆเด้อปูเด้องวดนี้เด้อ
โอ้ยสมพรปากแล้วปูเอ้ย
นะ อืมอืม
เอานี่เนี่ยอืม
อืมอืม
บ่ต้องไปตำหน้าตำหลังหลาย
ครับ
เอาจบปัน
เอาพี่น้อง
เฮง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 
อ่า พิจารณาเบิ่งเอาบาดนี้พี่น้องเด้อเอา
เอาแปดลายพี่น้อง
อืม
แปดศูนย์สาม
อืม ไปแล้วพี่น้อง
เออมาแล้วเมื่อกี้นี่
อืมแต่ว่ากะกระซิบ
มานิดนึง
กลับไปหาหมูมันละ
เด้อ
อืม
โอ้ยไปเด้อเดี๋ยวปู
ไปแล้วนั่น
โอ
สุดเฝ้าเด้
โอ้ยฝ่าแล้วฝ่าแล้ว
้
มากกับว่า
โมเนาะ
เออหมู
มากกับว่า
อ
หลาย
ตั้งหลักเนาะ
รือกินเหล้าอยู่นั่น
ม
โอ
โอ้หมูห้มูคนหลาย
มีเหล้าค้างไว้ว่างั้น
โอ้ย
อืม
ปะมาคราวเดียวว่างั้น
อืม
อ๋อ
อืม
เต็มเลย
มาถึงมาเข้าเดียวเนาะ
อืม
มาเข้าเดียวไปเข้าเดียวไว้ปูก็ได้
อืม
สรุปวันนี้
อืม เอาพี่น้อง
อืมมีอย่างนั้นได้บัตร
นี่นี่บัตรนี่ได้เบิดแล้วบัตรนี่
โอ้
ทั้ง
อืม
แต่ทั้งบนทั้งล่างบัดเนี่ยบัดปานก็
บนทั้งล่าง
อืม
มีงานอีหลีพี่น้อง
งานดี
มีงานอีหลีนะคะเด้อ
มีงานเนี่ย
นั่นมันบัววะเนี่ย
ก็บ่รู้เนาะ
เออ
อืม
เออ
นั่นนั่นมันบัวนั่นนี่
เนาะ
เออ
อันนี้มันมันคว้ามันบัวนั่นมันบัวข้างมัน
เอาเขียนวันที่เขียนชื่อ
คือมันนี่
โอ้เดี๋ยวนั้นที่โอ้หาเลยตากับว่าปานไหน
ขาก็
เออไลฟ์ไลฟ์แต่ว่าใช้งานมาก
อืม
หลาย
ไลฟ์
ใส่งานหลายใส่คู่มือ
ใส่คู่มือเด้อ
อืม
ใส่
วันวันหนึ่งหลายรอบบ่
มันต้องซื้อ
เออ
ซื้อซื้อเป็นโหลเลย
เออ
เป็นโรย
ครับ ซื้อเป็นโหลเลยอย่างโหลหนึ่งมันโหลหนึ่ง
อืมเอา
อืม
ต่อไปโหลหนึ่งบ่พอเป็นกล่องมันนี่
อ
ครับใน
ืม
อืม
กล้องครับในกล้องมาเลย
เอาปูโน่นฟ้าแดง
อืม
สีเขียวด้วยปูมัน
โอ้สรุปแท้แล้วบ่บานนี้
อืม
เอา
ของแท้แล้วปูบัน
เอาที่แรกก็ให้แล้วด้วย
ให้เก้าศูนย์สาม
ไอ้นี่ไอ้ก็คุณตามปูว่ามัน
เพิ่นบัตรนี่เพิ่น
บักแปดมัน
เพิ่นใจให้เพิ่น
แปด
อืม
ว่า
มาดึงไม่
เก้าศูนย์สามเอาเขียนตัวน้อยๆไว้ยักหน่อย
โอ้เก้าศูนย์สามมันเริ่มจริงเพื่อนตอนมันเขียน
อ่าเก้าศูนย์สามเขียนตัวน้อยๆไว้ยักหน่อยเพราะว่าเพิ่นให้คือกัน
ตอนเพิ่นเขียนแม่นเดี๋ยวสิว่าไม่เห็นอีกละ
อ่า น่าแล้วสิว่าบ่เห็น
เก้าศูนย์นี่หรอ
เอาว่าสรุปนี่ละ
เราว่าสิ่งนี้เหรอเรา
อืม
ถืออกเออเอา
ว่า
เอาเอาห้อยไว้ห้อยไว้
หอยไว้ซื้อหอยไว้หอยไว้สรุป
อ่าเป็นตัว
ไว้กันไว้เสื้อ
เพื่อผู้
อ่า
ติดตามเพื่อพิจารณาเอา
อ่า ขึ้นโลกแต้มจักหน่อย
เออ
อืม
แต่ก็ใกล้กันอยู่
ครับผมใกล้เคียงกัน
บักแปดเนี่ยมาแทนบักเก้า
เป็นพี่น้องกันดิ
อ่าเป็นพี่น้องกัน
อืม อืม พี่น้องกัน
อืม
เอออย่างนี้พอฟังอยู่เนาะ
อ่า <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยบาทนี่ อืม
เออ
ก็ก็ทั้งสองตัวหลังก็อยู่อันเก่าอยู่ตัวน่ะเก้าศูนย์คือเก่าตัวน่ะ
อื
อืม
ม
เนาะ
นี่แหละสรุปออกมาแล้วตัวนี้ตัวนี้นะตัวนี้คือไฟไว้ซื่อ
ครับผม อืม
อันนี้เพิ่นใจ
หรือผู้ใดสิมากับพิจารณาเมือง
อืม
ศูนย์แปดศูนย์สามเพิ่นใจให้เพิ่นมาเอากัน
น่ะ
อืม
อืม
แต่ว่ากระซิบเถอะเด้อล่ะ
คัดเขียว
อืม
กระซิบ
จะฟ้าวไปบอกไผบอก
เออตัวนี้เนี่ย
กระซิบคือหยังดิ
อ่ากระซิบ
อืม
ไปบอกไปเสียวเลย
ตัวนี้ก็กระซิบ
จะฟ้าวไปบอกเจ้ามือ ให้พักกันเอาก้อนเพิ่นว่าพี่น้อง เจ้ามืออย่าเบิ่งเด้เพิ่นว่า
ถ้าถ้าเจ้ามือบ่รู้จักแล้วก็
น่ะ
ไปซื้อกับผู้ใดบาดนี้
เออ
ว้าวตลกปานนั้นหมอลำหมู่
เออ เออเอาพี่น้อง
หมอลำหมู่เนาะ
แคปหน้าจอครับผมเนาะ
เอาเป็นแนวทางนะคะ
เอา เอามาแล้วแปดศูนย์
แนวทางนะพี่
เรากัน
สาม
น้องเด้อ
นี้นั้นแปดคนนั่นดิ
อืม
ครับแปดคน
แปดศูนย์สาม
แปดคนนะคะเนาะ
เนาะ
แต่ที่แรกเราไม่ได้เว่าถึงแปดคนนั่นเนาะ
อืม
บ่ได้บอก
เพิ่นเว้าอยู่ว่าไปหาหมู
บอก โอ้
น่าหมูมีแปดคน
หมู่หมู่มีแปดคน
หมูแปดคน
แต่ว่าอยู่ในวงนั่นน่ะ มีสามคนนักเลง
เออนักเลงสามคนนักเลง
อืม
อืม
คันมันสูนมาอย่างไรมันแตกรถเพิ่นว่า เออ
ก็เลยเป็นเป็นแปดศูนย์สาม
เนาะ เอาพี่น้องเนาะ
คือคือคือภายในนั้น แปดคนแม่นบ่
ครับ
นักเลงแค่สาม
นักเลงแค่สาม
เออ
ยังล่ะปู
งานเข้าระเบิด
เฮ้อ
ยังล่ะปู
ส่วนตัวเด้อส่วนตัว
ส่วนตัว
เฮ้อ
อืมส่วนตัว
ส่วนตัวเลยปู่
เจ้าตัวอีแบบใดอีบาทนี่
เอา คิดบ่เหมือนกันเนาะ
อืม
อันนี้คิดส่วนตัว
โอ้อันนี้ อันนี้
เลขคณิตเนาะ
ปูไปเที่ยวแล้วอันนี้
เออ
อันนี้ปู่ไปแล้วเนี่ย
อันนี้พ่อเหลือ
ไปแล้ว
เหลือ
ไป
นั่ง
พ่อ
หาหมูแล้ว
อันนี้นั่งเว้ากันเนาะ
เอาพี่น้องไอ้บาทเอาสวยหน้ากันด้วยบาทเนี่ย
อย่าเครียดนะอย่าเสียนะ
เอาบาดนี้ปู
เออ
อ่าเอา
พ่อสิว่าจังได
สมมติว่าแปด
อ่าตีปริศนาด้วยเตี้ย
เออแปดคน
ครับ
บักสามคนมันศูนย์เนาะ
เออ
ครับ
เออมันมันมันนักเลง
มันนักเลง
อันมันนักเลง
ก็ลองเอา
อ่ะ
แล้วว่าภายในแปดคนเนี่ยมันมีสามคนน่ะนะ
มันมีสามคนอ่ะเป็นนักเลง
นักเลง
อ่า
มันเหลือจะคนบอกปูหรือว่าจากใด หืเอาไหมกระดาษมาไหม
กระดาษไหมบ่ปู
เออไงคือเจ้าคุณ
นี่ นี่แหละ
กระดาษ
สมแปดคนเนาะ
พริก พริกครับ
อ่า แต่ว่า เอาสามคนนี่มาลบออกอะมันจะเหลือเท่าไหร่บัดนี้
อ้าว
เออสามคนนี่มันนักเลงนี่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 
อืม
ก็ภายในแปดนี่แม่นบ่ที่เราว่า
อืมมีแปดมีแปดอยู่แล้วครับ
แม่นบ่ แปดคนนักเลงสามคนมันก็จะเหลือคนดีแค่สี่ห้าคนด้วยนะ
อืม
อืม
เออ นี่มันมันก็จะเหลือ เหลือเท่ากับห้าเองด้วยนะ
นี่ปู่บัด
อืม
ฮะอันนี้ความคิดเนี่ยนี่
นี่
อ่าส่วนตัว
ส่วนตัว
ความคิดของพ่อของปู่ ปู่ไปนู่นละ
อืม
อืมปูไปเที่ยวแล้ว
อืม
อันนี้
อืม
ถ้าเอาแปดแปดคนนี่นักเลง
ครับ
เออบอบอนักเลงหมดมีนักเลงสาม
อ่า
ก็เหลือห้าเนอะพอบอล
ครับ
อืม
จะไปปึกเนอะบ้านนี่เหลือ
อืม
เออ
เอ๊ะแปลว่าอะไรเถอะปู่
คิดบ่ออก
บ่บ่บ่
บ่ไปจีไปหลายดิเอาอยู่หมองนี่ล่ะนี่ เอาอยู่หมอง ศูนย์สามนี่ล่ะ
ไปลบไปเล็บนี่ปู่ไปลบไปเล็บอีกอยู่
หืม
ไปลบไปยัง
เออ
เอาเราว่าแปดคนเนอะ
เออ อ่ะ
เออ
นักเลขสาม
หมายเลขสาม
นักเลงสามก็เหลือห้าตัวนั่น
เออ แต่ว่าคันมันศูนย์มาแตกได้บาดนี่
อืม
เออ
เนี่ยเพิ่มไปอีกตัวเอาศูนย์ไม่เพิ่มไปอีก
อันนี้พูดกันส่วนตัว
<laughs> เออ โอ
เว้ยบ่ได้ว่าให้เอาเนาะ
้ ย
ดินเหล้าแล้วอย่าเฝ้ากินไหม
อ่า เออ
เว้าสู่ฟัง
เออ
เล่าสู่ฟัง
เบ้าสู่ฟังแปลปริศนาสู่ฟังได้พี่น้องเด้อ
อันนี้ความความคิดเห็นเอาสามมาลบซะ
อ่า อ่า
มันก็จะเหลือห้า
ครับ
แต่บักสามมันศูนย์บัดนี้
อ่า
เหลือแค่ศูนย์สามห้า
อ๋อ
จบข่าว อันนี้ความคิดเจ้าของนี่นี่
อ่า
เออไม่แค่ศูนย์สามห้า
อื
ศูนย์สามห้า
ม
แต่ครับ
อ่า
อืม
ฮะ
บอกเพิ่น
มาหลาย
บอกเพิ่นแปลพิจารณา
อื
พูดเปลี่ยนพิจารณาสิหรอ
ม
อ่า
เออคิดเล่นๆ
คิด
อืม
คิดคณิตคิดในใจ
นะ
อืม
คณิตคิดในใจ
ถ้ามันออกมาก็โห
ตามหานี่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 อยู่
เอาเอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางได้พี่น้องมากไผมากมันเนาะ
ผู้เป็นมัก
อ่าอ่ะสรุปสรุปนะคะ
ปริศนา
สรุป
ปริศนา
แปด
จบ
อ่า
มาบ่ได้
มันจะได้จบข่าว
สรุป ยกดี
อืม
เอฟ ซี ก็จะได้แคป
อ่า
ๆอ่า
ภาพไว้
แคปภาพครับ
ก็คือ นี่แหละ
อืม
ผู้ใดแต่ว่าไม่มีได้ไล่สดอยู่พี่น้องกับพิจารณาเอาไปน้ำกัน
อ่า อืมพิจารณาเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อกับปูเพิ่นเว้าขึ้นมาแต่มาที่แรกเริ่มต้นที่แรกเนาะอ่า
นะคะ แมน
ปูไม่หาขอโศกเพิ่นเพิ่นบ่อยู่
อ่า
เพิ่นไปเอาบุญ
เพิ่นไปกินบุญ
อ่า
เพิ่นไปกินบุญด้วย
เออ
เพิ่นไปกินบุญบ้านเอิ้นลูกหลานเพิ่นมาเชิญเพิ่นไป
ผู้ใดสิบ่ทันไล่สด แมน
<coughs> ได้จุดธูปเอื้อนเอาพุ่น
อ่าวันนี้ก็มีงานจริงๆนะเพราะว่ามีเสียง
อ่า อ่า เพราะว่ามีเสียงเขามาทาง
คิดว่าต้องเป็นงานด้วยกัน
ทางบ้านทางอื่นน่ะพี่น้อง
อ่าจ้า
เนาะก็เลยเชิญเพิ่นมาเพิ่นก็เลยมาเนาะ
คนบ่ทันได้มานี่รอบแรกื
อ ม
ตอบแบบบ่อยู่ดอก
อ่า
อืม
งามล่ะเลขชุดนี้งาม
แต่เพิ่นก็เลยว่า
บ่ไปต้องไปเอาใส่
หมู่เพิ่นมีอยู่แปดคน
อืมเพิ่นไปหา
ไปมาหาสู้กัน อ่า มีงานบุญงานเลี้ยงเพิ่นก็สิไป
อืม
นะแต่ว่าในแปดคนน่ะเนาะมีสามคนน่ะนักเลง
แต่ว่าเลขเรา
อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นตัวเดียวละ
เป็นนักเลง
หนึ่งสี่สี่แปดแปดศูนย์
ในวงกันนะกินไปหากินบุญกันเด้อ
ศูนย์สามไปเลย
อืม
กินสังสรรค์กันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นอยู่
อืม
แม่นแปดศูนย์ศูนย์สามแล้วเบียกมันมาเป็นตัวเดียว
อ่านักเลง ขั้นมันศูนย์มามันสิแตกรถเนาะสามคนนี่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเด้อ
แต่ตัวนี้เฮาก็กันไว้
ก็เป็นที่มานี่แหละ
ตัวเก้าศูนย์
แปดศูนย์สามที่แน่ๆกับสามพันกับศูนย์สามนี่แหละ
เออถูกมาแต่เก่าเนี่ย
อยู่ๆคือเก่า
อ่าสามคนนี่มันแตก
เปลี่ยนเฉพาะหลักร้อยแปดกับเก้า
อ่า แปดกับเก้านี่พี่น้องเอาขึ้นโลงแต้มหนึ่งเนาะ
ค่ะ ว่าเก้าศูนย์ก็อยู่ในนี้อยู่แล้วนี่
เก้าศูนย์ก็อยู่ในนี่แหละเนาะอ่าศูนย์สามเน้นเลย เน้นเลย
ศูนย์สามนี่ก็ไปตรงกันครับราคากล้วยอีก
อ่าศูนย์สามนี่เน้นเลยได้พี่น้องเด้อ
กล้วยที่เพิ่น จับรูปๆค่ำๆอยู่นั่นมีสิบหกหน่วยได้พี่น้องเด้อ
อืม
มีสิบหกลูก
อ่า
หอยไปก่อน
นี่บ่แม่น
ราคาสามสิบบาท
อืม
อืม
เอา มีซ้ำนี่
บ่
บ่ได้นับมา
ครับผม
บ่
บ่
เอาฝากไว้ครับผมเนาะ
บ่บ่ ไว้นะ
อ๋อครับผมเนาะเดี๋ยวแอดมินก็จะมาสรุปให้ได้พี่น้องทั้งหมดทั้งมวลครับผมเนาะ อ่าศาลกุดสิมหรือปู่โนนผาแดงครับผมเนาะ อ่าให้มา หางสุดท้ายครับผมเนาะ แปดศูนย์สาม และเก้าศูนย์ครับสำหรับศูนย์สามห้าเป็นปริศนาที่พากันแปล เนาะเพิ่นให้ยกไว้เทิงๆเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดมักตัวใดพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางอย่าลืมครับผมเนาะ เน้นๆคือศูนย์สามสำหรับงวดนี้ เด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมอันนี้เป็นศาล ปู่โนนผาแดงครับเนาะไปขอโชคขอหมานนะเพิ่น ผู้ใดติดตามปู่ฤาษีอยู่กะคือสิรู้เด้อพี่น้องเด้อ เอา อย่าพลาด เด้อครับเด้อ โศกโศกมันมันสุขุสุขคน มหาเฮงม่วนซื่นสวัสดีครับ